ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดอ่า เกมเลโก้แบบไม่ยุ่งยากจะใช้แค่แอปเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะเป็นแอปนี้นะครับ นี่แอป เป็นแอปอ่า Roblox Roblox นะครับ Roblox อะ แล้วก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store แล้ว แล้วเราก็พิมพ์ว่า เกมเลโก้นะครับ อ่าแล้วมันก็จะมี แอปนี้ขึ้นมาครับกับเป็นสีแดงข้างในเป็นสีขาวครับ นะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปครับ เรามาดูแอปนี้ว่าใช้อะไรได้บ้างครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วนี้มันจะ เห็นอันสุดท้ายที่สามนะครับ คุณ เพนาวนะกดเข้าไป อ่าโอเค รอสักครู่เดียวนะ Welcome to Roblox นะครับ อ่ารอสักครู่ มาครับ มาดูกัน มีหลายเกมให้เราเลือกนะครับ ไหนอ่ะ เลือกอันไหนดี เอาแบบ เอาเลย พอเห็นคำว่า Play ไหมครับ เราก็กดเข้าไปตรงนั้นแหละ กดเข้าไปครับ ก็รอสักครู่ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ